เดี๋ยวจะไปลาออกเลยรำคาญกู สูไม่ได้นะสู ไม่ได้นะ รำคาญไม่ได้รำคาญครูไม่ได้นะ แซ่บบอแซ่บอีหลี เป็นไหนนี่อยู่ หนุ่ยยูโลตัสตุราด อย่าพึ่งสิพึ่งมาแล้วมาช้าทำไมครูพูดมากจริง ถามกูว่ากินข้าวโพดไหม หนูแบ่งให้ เผาเจ้าของทำกันไหม ไม่เผาสิ ครูพูดมากเกิน คนไหนก็ไม่รู้ไม่รู้ เดินออกไปเลย ร้ายอ่ะทุกคน เฮ้ย ทุกคน เน็ตหมด เติมตังโทรศัพท์ให้หน่อย
อะไรนะ
เน็ตหมดเติมตังโทรศัพท์ให้หน่อย
จริงเหรอ
ไม่จริง น่าจะแบบเน็ตอันเก่าหรือเปล่า ครูพูดมากจนไปโรงพยาบาลแล้วตอนนี้หมอหมออะไรนะ หมอโทรตาม เมื่อวานบอกจะเล่าเรื่องตลกอะไร ไม่รู้ลืมแล้ว ครูเดินออก เดินออกอะไรนะเดินออกเดินออกครูน่าจะนะ โทรหาพ่องงกระโดดเรียนบอกคำนี้ ไม่เรียนแล้วค่ะออกหาผัวดีกว่า สูไม่ได้นะสูสูจะไปทำร้ายครูแบบนี้ไม่ได้นะสู หนีมาเพื่อดูนอรี่อยู่ห้องน้ำห้องข้างๆถามว่าเอาหูฟังไหม เห็นฉันต่อยเลยเธอ นี่ มีคนเคยบอกพี่แววพี่น่ารักมากขอบคุณค่ะ ครูขับรถตีเกือบชนตาย เดี๋ยวกินแป๊บนึงค่อยหัวเราะต่อ แอบชอบพี่ไม่ต้องแอบชอบเลย ฝากการบ้านมาทะเลาะกับแฟนนะ แต่จริงเอาไปพูดกับครูด้วย น่ารักข้าวโพดติดคอ เดี๋ยวยังโอ้เดี๋ยวข้าวโพดติดคอทำไงเนี่ย
เรียกเรียกเรียกน้องมัน ไว้นะเขา เขามองไหม
ไปแล้วครับบ๊ายบายบ๊ายบายครับ ก็ไม่หันนะ กินดีๆเดี๋ยวจะ ไม่ดีนะไม่ได้ดีคอมเมนต์ ขำรักแร้เปียกเลยโอ้ยใช่พี่อยู่ภูเก็ตใช่ไหมคะไม่ใช่ค่ะอยู่สุราษฎร์ค่ะนั่งขับจนไปที่บ้าจริง ครูไปเห็นต้องทำยังไงครูทุบหัวค่ะ เกลียด พี่คะ พี่คะ เยอะเหรอ หนีเรียนมาดู ลาออกไปเลย ทำอะไรขนาดนั้น
ให้ต่างหาก
คำเป็นคนที่เซนซิทีฟไง
ต่างหาก
นอกร้านเห็นในตู้เรียน
ตอนนอกร้านใช่ไหม
เออเดี๋ยวผมเดินตามเดิน
เดี๋ยวเดินตามมันก็ได้
สำคัญครูต้องทำยังไงคะ
ไป
ทำอย่างนี้เลยค่ะ
ไปเลยป่ะ นี่มันชุดรวม
อ๋อ อ๋อ เส้นตื้นจริงเหรอจริงแป๊บนึง
อีกแก
เฮ้ยไปซื้อใหม่ให้น้องเลยไป ดูต้นร้อยเลย
มันหลุดหมดแล้วอ่ะ
ครูบอกร้องเพลงให้ฟังเหมือนวิว่าหมาหรอก
ไม่ดีเลย
ของแท้ค่ะ
อยู่ใต้น้อง
ไหน
อยู่ข้างใต้เลยต้องก้มลงข้างเนี้ยข้างใต้
ออกออกไปออกไป อุ้ย แป๊บนึงนะ ทุกคน เอาของก่อน รู้ไม่ถึง
เขามองเขาเห็นไหมนะว่าส้ม
ก็บอกของ อยากแต่งหน้าเป็นอะไรครูไม่ให้แต่งต้องทำไงคะ ก็เชิญครูแต่งด้วยเลยค่ะ เสียเขานะคะแล้วยิ้ม จะทำอีกอย่างมุดใต้โต๊ะแล้วหลาว ของมันตก
ไม่ได้แล้ว
<laughs> เก็บเก็บไว้
เมื่อกี้ได้นะ
พี่น้องรีบประกวดยังไงคะพี่นะ ซีเอฟหมดเลย ฉันไปเหรอเธอฉันฉันค่อยมาเมาหลายฉันไปซื้อของก่อนฉันมาคุยด้วยแป๊บเดียวได้ปะ เก็บไว้ก่อนแล้วค่อยไปติดกาว
เงา
ครูมาแล้วเดี๋ยวมาดูครูมาแล้วเดี๋ยวมาดูชวนครูมาดูด้วยเลย ถ้าน้องนี่อายุยี่สิบสองค่ะ เดินออกไปก่อนบ้าง อ๋อครูเข้าไปดู
กลับไม่ได้
เอาปากกาแดง เราบอก แดงคือว่าพอเราแปลว่าอะไร หนีเรียนมาดูว่าจะทำงานอะไรนี่ก็ดูอยู่ ประตูกับตีหน้าค่ะค่ะ
ผมว่า ผมว่าพี่โอกาสน่าจะมีนะ
อันนี้ไปซื้อของก่อนดิ ไปทาง อย่าเพิ่งไป อ๋อ ให้เท่าไหร่
ร้อย
ให้เพื่อนสาวออกมาข้างนอกเขาแล้วนี่ เดี๋ยวไปบอกไปลาออกแล้วนี่รำคาญหนาวไปเลย
เมื่อวานลอย
จริงเหรอ ว่างๆมาอะไรอีกนะได้เลย ห้องน้ำแบบนึงนะ จะไปแล้วทุกคน